ตอนนี้นะคะเราอยู่กับนะทีมนักแสดงและผู้กำกับจากภาพยนตร์เรื่องสิ่งเล็กๆที่น่าร็อกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เพชรขา
สวัสดีค่ะ
เหมือนเดิมสวัสดีนะพี่นะ
สบายดีค่ะ
น้องแตงจ๋าว่าไง
ครับผมให้น้องๆแนะนำตัวก่อนดีกว่าเพราะว่านั่งกันเต็มไปหมดเลยเนาะ
โอ้น่ารักมาก
เริ่มจากน้องคนนี้ได้หรือน้องคนไหน
ไม่ต้องคนนี้รู้จักแล้ว ใครไม่รู้จักพี่เพชรนี่แย่เลย
เอาเริ่มจากน้องคนทางซ้าย
นี่คนนี้ก่อนเลยคนนี้เป็นนางเอกสาวสวยของพี่
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องมากกี้นะคะ แล้วมันเป็นอาคิค่ะ
อาคิอ๋อขนตายาวมากเลย
นี่ถ้าใส่แว่นกล้องไปหน้าเหมือนกล้องปิยะ
โอ้ยเขาสวยกว่าหนู เด็กรุ่นนี้ไม่รู้ว่ากินอะไรเขาสวยกว่าหนูเยอะอ่ะคนนี้คุณแม่
สวัสดีครับกันกันณัฐวัฒน์ชนรงค์โสพลครับรับบทเป็นติ๊กครับ
แอบคนข้างๆพี่เพชรชื่อเพชรเพชรเพชร
ไม่ต้องแล้วโอเคโอเค
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อโยชิค่ะรับบทเป็นโรนี่ค่ะ
นี่ ต่อไปค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อซันนี่ค่ะ รับบทเป็นโจโจ้ค่ะ
โอ้โห
สวัสดีครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพี่ก่อนประจำอ่ะ
เคลิ้มจะเคลิ้ม
ถามทุกคนกันนะเยอะแยะมากมาย ถามคนนี้ดีกว่าหน้าคุ้นมากเมื่อก่อนเจอตอนเด็กๆยังเด็กอยู่เลย ตอนนี้การโตขึ้นมากนี่เท่าไหร่ครับกัน
ตอนนี้ 17 ครับ
17 จากเขาเล่นภาพยนตร์เนี่ยเล่นละคร
ครับ
เป็นซีรีส์ของเรา
ใช่ครับ
เล่นเป็นน้องเป็นพิมติ๊กชฎาพรตอนเด็ก
ใช่ครับ
ตอนนั้นเล่นแค่เป็นรับเชิญ
ใช่ครับ
ใช่ไหมตอนนี้เป็นพระเอกเต็มตัวแล้ว รู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็ไม่คิดว่าเราจะได้มาเป็นแบบขนาดนี้ครับผม
และแถมยังพลิก character ด้วย
ใช่พลิกมากเลย
ใช่ไหมครับ เพราะว่าตอนที่เล่นเรื่องรักนิดนิรันดร์เนี่ยก็จะเป็นหนุ่มหล่อเป็นพี่ชาย
เป็นแบบว่าเรียบร้อยหน่อย ใช่
แต่นี่มีวิทย์แล้ว
โอ้เยอะเลย
เต็มที่เลยนะฮะ
ครับผมก็ถามพี่เพชรดีกว่าครับว่าทราบมาว่าบทเนี่ยบทของน้องกันเนี่ยครับมีคนมา casting เนี่ยมากหลายร้อยเลย
เยอะมากครับ
แล้วเพราะอะไรถึงเลือกน้องกันครับ
คือจากตัว character ตัวในตัวหนังเนี่ยตัวนี้ต้องมาดูที่เป็นคนที่อ่อนแอกว่าพี่ชาย พี่ชายต้องดูเป็น sportsman แล้วก็เป็นคนที่อยากเป็นทหารให้พ่อมากคนนี้ต้องเป็นแบบรู้สึกว่าตัวเองไม่เหมาะที่จะเป็นทหารต้องดูอ่อนแอเลยแล้วก็พอมาเยอะตั้งแต่ลูกครึ่งเกาหลีญี่ปุ่นไทยฝรั่งแล้วคนเด็กส่วนใหญ่เดี๋ยวนั้นกล้ามปูเยอะ
มันเล่นกล้ามเยอะ
กล้ามมาแล้วพอมาดูแล้วก็ดู
พี่เพชรไม่ชอบ
ไม่คือเด็กมันดูต้องอ่อนแอที่บทเนี้ยที่เป็นพระเอกเนี่ยต้องดูอ่อนแอไปนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วน้องกันเขาก็แบบเอ้ยดูแล้วดูน่าสงสารดีตาเขาเวลาเขายิ้มเขาจะน่ารักแล้วเขาจะยิ้มแย่ๆอะไรเงี้ยดูใกล้เคียงกัน character ตัวละครมากสุดแล้วสองเขาดูแล้วมีอะไรบางอย่างในตัวเขาบอกว่าเขาไปด้านนี้ได้ดี เหมือนมีรออ้าอยู่
ก็เลยเลือกจากเด็ก
ออร่า
ออร่าขอบคุณมาก
เลยเลือกจากเด็กหลายร้อยคนเขาบอกก่อนนะครับว่ามีคนมา casting บทพระเอกเนี่ยหลายร้อยคนมาก
ใช่ใช่
เหลือน้องกันกันคนเดียว
ใช่
ที่สุดท้ายก็ได้น้องกันกันมา
ครับ
ถามกันกันหน่อยบอกกันกันเองเนี่ยเล่นตอนที่เล่นรักนิดนิรันดร์เนี่ยเป็นธรรมดาเป็นตัวเอง
ใช่ครับ
พอมาเรื่องนี้ต้องเปลี่ยนบทนะเขาบอกต้องเล่นเป็นแต๋วแอบเป็นแต๋ว
ใช่แกล้ง
ไปฝึกจากใครมาถึงได้แสดงเหมือนเขาบอกแสดงเหมือนมาก
นี่แหละครับ
ก๊อปปี้จาก3คนนี้
ใช่
เรามีเวิร์กช็อปให้ด้วย
มีเวิร์กช็อปด้วย
เจอกันบ่อยด้วยเพราะพี่เพชรจับมากินข้าวกันคุยกันอะไรอย่างงี้พบปะกัน
และจับ character ได้ยังไง ว่าการเป็นอย่างนี้ต้องทำยังไง
ก็คือตอนแรกคือมันก็ยังไม่ได้ทั้ง 100% นะครับ แต่ว่าคือเราได้แบบมีส่วนร่วมในการแบบกิจกรรม สมมุติเวลาอยู่ด้วยกันเราแบบคุ้นเคยคุยกันว่าสอนเราหน่อยว่าอย่างนี้เราต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อต้องมีสอนด้วย
มีสอนครับ แล้วก็
อย่างพวกพี่ไม่ต้องสอนเลยพี่มาจากจิตใจพวกพี่เอง
เอาจะฝืนๆนิดๆใช่ไหม
ฝืนด้วยต้องนำอ๋อแล้วก็ต้องดูให้สอนอย่างนี้อย่างนี้
ตอนเข้าฉากก็ยังแบบก็ยังไม่ได้เต็มร้อยอยู่ดีก็ต้องค่อยๆถามไปก็หลายเทคหน่อย
อ๋อ
ที่พี่ก้องมาถามนี้เขาอยากสอนครับ
โอ้ไม่ต้องสอนหรอกพี่เนี่ยพี่สอนใครไม่เป็น
ครับ
พี่ทำให้ปรากฏตัวได้
ครับผมถามน้องๆแก๊งนางฟ้าดีกว่าได้สอนอะไรน้องกันบ้าง
เอาใครก่อนเอาซันนี่ก่อน
ซันนี่
ก็ไม่ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้สอนอะไรมากค่ะคือแบบเวลาเราอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเขาก็จะสังเกตเรามากกว่าอะไรเงี้ยก็จะมีแต่บางครั้งบางท่าหรือบางการ
ซันนี่อย่าแอ๊บอย่าแอ๊บ
ไม่ได้
ปรากฏตัวเดี๋ยวนี้มาเลยว่าเธออย่าแอ๊บใส่ฉัน
คือบางการกระทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบมาถามว่าเอ้ยอย่างนี้ทำยังไงกินข้าวต้องจับช้อนยังไงอะไรประมาณนั้นนะ
แต่โยชิล่ะ
เป็นเหมือนกันค่ะก็ เขาจะเหมือนแบบสังเกตพฤติกรรมของเราเองอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีเราก็เอ้ยทำอย่างนี้นะถึงจะเหมือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้คำแนะนำไปนิดหน่อย
แต่โยชิหน้าสวยนะเนี่ย
นี่
เกิดมาหล่อนต้อง โตขึ้นหน่อยต้องสวยนี้แน่นอนเลยพูดแล้วอิจฉาจังเลย มากกี้
ค่ะก็จะมีแบบสอนเดินบ้างสอนนั่งนั่งต้องหนีบต้องปิดโมะนิดนึงอะไร
เดี๋ยวโป๊ไม่ใช่เดี๋ยวเกงในโพ เอาละนั่งนึงเรียบร้อยต้องสอนอย่างนี้
ขอถามน้องกันหน่อยได้ไหมว่าเขาสอนอะไรบ้างที่เราจำได้เนี่ย
โอ้ยที่โอ้ยก็เกือบหมดนะครับ
หัวจับ
ที่เราสังเกตได้มาสมมติ
ใช่
จับมือจับช้อนส้อมทานข้าว
หลายท่ามากครับมีใส่ส้นสูงโอ้โหเดินกันหลายรอบมากกว่าจะเดินได้
ฉากไหนเล่นยากที่สุดกัน
ยากทุกฉากครับ
ทุกฉากเลย
ทุกฉากครับ
พี่เพชรบอกไงบ้างเวลาแต่ละฉากที่ยากๆสอนไงบ้าง
คือพี่เพชรสอนเขาจะเหมือนเล่ามากกว่าว่าอย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้คือเหมือนเรามาอยู่มาเล่นมากกว่าเราอยู่ในกองเราแบบสบายใจมากเพราะพี่เพชรเป็นคนใจเย็นด้วยคนอารมณ์ดีเวลาเราร่วมงานด้วยเราก็จะรู้สึกแบบผ่อนคลายครับ
ครับไม่เครียดนะเวลาทำงาน
ไม่เครียดพี่เพชรแกเป็นคนอารมณ์ดีอยู่แล้ว
ครับผมงั้น ให้พี่เพชรกับน้องๆแก๊งนางฟ้าเนี่ยให้คะแนนดีกว่าว่าน้องกันเนี่ย เล่นบทตุ้งติ้งได้คะแนนเท่าไหร่ เต็ม10เต็ม10
ถ้าเริ่มจากวันแรก day แรกนะครับวันแรกเลยรู้สึกว่าวันนั้นเราก็ดูแอบหนักใจนิดๆเหมือนกันเพราะต้องเอาแมนมาดัด
เป็นสาว
ทุกอย่างแล้วก็วันแรกก็จะชี้ฉากเชียร์ลีดเดอร์เลยนะครับซึ่งต้องใส่ส้นสูงด้วยเดินด้วยแล้วต้องมีเดินเข้าแก๊งนางฟ้าเดินแบบ4คนหน้ากระดานทั้ง ตอนแรกๆตอนนั้นให้อยู่ประมาณ8แต่เราคิดว่าวันรุ่งขึ้นอ่ะมันจะดีขึ้น แล้วตั้งแต่วันนั้นมาเนี่ยเขาทำได้10
โอ้โหเหมือนมาก
ฮะคือ
10เหมือนมาก
อะไรณบางช่วงที่ได้เราจะมองผมจะเลือกภาพไว้อันนี้ได้ละ mark ไว้ mark ไว้ mark ไว้อันสูงสุด
พี่เพชรเคยสงสัยว่าเป็นจริงๆหรือเปล่า
ใครผมเลยเหรอพี่เหรอ
สงสัยว่าเขาเป็นจริงๆ
อ๋อนึกว่าพี่เป็นหรือเปล่าคิดนานนิดนึงคือแต่เท่าที่คุยมากันเนี่ยคุยตั้งแต่ตอน casting เนี่ยเราถามหมดรู้สึกว่าเขาไม่ใช่ แล้วก็ hardcore พอสมควรไอ้เนี่ยในฉากเนี้ยที่เดินกันหน้ากระดานเนี่ย เขาเป็นคนที่สนุกสนานแล้วการเป็นคนเอาใจใส่กับการทำงานก็จะถามนู่นถามนี่อยู่ตลอดเวลา
แล้วของ มากกี้ให้กี่คะแนน
วันแรกนะคะก็ให้ประมาณ7ค่ะ
อ๋อแล้วตอนหลังๆล่ะ
หลังๆก็ให้10เหมือนกันค่ะ
โอ้โหเล่นเหมือนมาก
ที่ค่ะ
โยชิล่ะลูก
เหมือนกันค่ะน้องให้เต็ม10แต่ไม่แต่ตอนแรกๆก็ทุกคนเริ่มจาก0อยู่แล้วแล้วค่อยๆ1 2 3ไปทีละ9จนแบบว่าสำเร็จแบบ เล่นหนังแบบ แบบจนจบเรื่องก็รู้สึกว่าเขาทำได้ดีค่ะเต็ม10ไปเลย
เต็ม10เลยเนี่ยลูกเอ้ยซันนี่
เหมือนกันค่ะ เหมือนกันค่ะแรกแรกแรกๆตอนเขาเล่นก็ให้6ค่ะอะไรอย่างเงี้ย
แรกๆ6
ค่ะก็ พอแรกๆเขาก็เป็นผู้ชายเนาะเขาก็ทำไม่ได้เหมือนเราอะไรเงี้ยแต่หลังๆมาปุ๊บพออยู่ด้วยกันเขาเริ่มคุ้นเคยอะไรเงี้ยก็ให้10ค่ะ
คนนี้ตอน cast นะมา10เลยนะ
คนนี้นะแล้วพอเล่นจริงนะ
เล่นจริงวันแรกเหลือ8
ทำไมคะ
ว่า action ปั๊บ
แอปสวยแอปสวย
เวอร์ค่ะเวอร์ค่ะ เวอร์ค่ะทำอะไรไม่ถูก
แล้วโยชิอะ โยชิอะพี่ไปตอนแรกเห็นเป็นไงถึงเลือกโยชิขึ้นมา
คือเขาดูบุคลิกที่นุ่มนิ่มน่าทุนถนอมแล้วน่าคุยอ่ะใครเห็นก็อยากคุยด้วย
เขาก็น่ารักน่าสวยรูปร่าง
ดูแบบเป็นผู้ดีเรื่องมันตรงกับนางเอกเนี่ยเป็นตระกูลครอบครัวที่มีฐานะพอสมควรเป็นคู่แฝดกับเอสเธอร์นะในเรื่อง
โอ้เหรอ
ใช่
โอ้แต่เขาสวยเขาสวย
คือถูกแบ่งแยกไปอยู่พ่อเอาอยู่เอสเธอร์อยู่เมืองนอกแล้วก็นี่อยู่เมืองไทย อะไรเงี้ย
แล้วคนนี้มากกี้เนี่ย
มากกี้เป็นเพื่อนแก๊งนางฟ้า
ไม่แล้วพี่ไม่เลือกเขา
คือลักษณะพี่ว่าเหมือนพี่ต้อมารุตอ่ะ
<laughs>
คือดูเจ้ากี้เจ้าการดูแบบแม่บ้าน
พี่เอากระเทยมา cast กี่คน
โอ้ย200 กว่าเหมือนกัน
200 กว่า
โอ้มีทั้งหุ่นกลมบ้วนบึกตัวร่างเล็กหัวโปกตัวเล็กๆมีหมดเลย
ได้มา3คนนี้
ได้มา3คนนี้
ทุกคนบอกคะแนนน้องกันได้10หมดแต่กล้องไม่เห็นเพราะไม่อยู่ในกองถ่ายด้วย คือไม่ทราบว่าสาวกที่ออกไปเนี่ยเหมือนแค่ไหน อย่างนี้ให้กันลองแสดงดูคิดว่าพี่แตงเนี่ยเป็นศิลปินเกาหลี แล้วกันเนี่ยปลื้มพี่แตงมากเลย
ผมขอเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่ข้างกายได้ไหมแบบว่าเล่นกับผมจะได้แบบมี feeling นิดนึง
มีตัวทรงหน่อย
มีอะไรไม่เล่น
เลือกใครเลือกใคร
แล้วกัน
เลือกใคร
เล่นกับซันนี่แล้วกัน
ซันนี่นะ ซันนี่เปิดเร็วที่ผมต้องเดินมาตรง
แล้วผมต้องเล่นด้วยไหมครับเป็น
โยชิ
ก็เป็นตัวหล่อพอหล่อพอ
โอเคหล่อพอฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้ง
อ่ะ น้องกันว่าไงล่ะลูกเอาเลย action
หล่อจังเลยอะกา ชอบปลื้มมากอะ หล่อแกทำไงดีแกเข้าไปถ่ายรูปกับเขาปะ
เฮ้ย เราดูสกปรกเกินกว่าจะไปถ่ายรูปกับเขาอะ
แกรุนแรงไปเปล่า
ฉันพูดถึงแกไม่ใช่ฉัน แกไปก่อนเลย
ไม่เอา
จะดูจากทรง
ฉันกลับบ้านดีกว่า ประมาณนี้
อ่ะโอเคครับปรบมือด้วยค่ะ โอ้ซันก็โอเคเหมือนนะ
เราดูลองแบบนี้ดูไหม
แบบนี้เดี๋ยวมีต่างหากเดี๋ยวมีได้โชว์เบรกหน้าแน่นอน คือวันนี้นะคะเป็นช่วงของก้องแตงก็ทาเลนต์ค่ะ ได้โชว์ว่าทุกคนไม่ต้องห่วงค่ะอ่ะมาเสร็จแล้วต้องการโชว์เรียบร้อยแล้วของน้องแตงว่าไงคะ
ก็ ของน้องแตงนะครับ เมื่อกี้มีบททดสอบไปแล้วใช่ไหมตอนนี้มีอะไรบ้าง
น้องแตงมีอะไรบ้าง
มีถามอะไรอีกบ้างไหม
นะ
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ถามบอกว่าละกันเมื่อกี้น่ะคิดบทเองก็ป่ะ improvise เองป่ะ
ใช่หมดเลยครับ ผมเพิ่งรู้เหมือนกัน
แล้วเล่นๆนานๆก็ติดมาติดป่ะ
ไม่ติดครับ
ชัวร์เปล่า
ชัวร์ครับ
ไม่มีการติดเลย
ไม่มีการติดเลย
กลับบ้านมีแม่คุณแม่คุณแม่ค่ะ
ไม่มีครับพี่ไม่มีแน่นอน
มีเรียกคุณแม่คุณแม่เนี่ยคุณแม่ มีป่ะ
เรียกพี่ปูครับเรียกพี่ปูว่าคุณแม่
ปูแบ็คเฮด
อ๋อเรียกพี่ปูเรียกไงดูซิเรียกดูซิ
คุณแม่
เพราะในเรื่องของป๊อปปูเป้เป็นคุณแม่ของบรรดาแก๊งนางฟ้า
เออแล้วตอนนั้นว่าพี่เพชรต้องอยู่สามคนนี้ตลอดสิเนี่ยสี่คนนี้อยู่ตลอด
อยู่ตลอดครับ
ทั้งเรื่องเลย
คือเราโชคดีเวลาเราเจอช่างแต่งหน้า หรือคนเบื้องหลังที่เป็นแบบเดียวกับเขาเนี่ยเราชอบแหย่เขาอยู่แล้วไง ถ้าเจอกันอะไรที่แบบเวลาเขากิริยาที่พวกนี้เขาก็ทำแล้วก็พยายามจะบอกว่ารู้สึกอะไรทำตามนั้น คือเราไม่สามารถไกด์ให้เขาทำได้ แต่ต้องรู้สึกว่าอยากทำแล้วบอกมา
มาถึงนี่ก็ถามไปก่อนมากกี้เธอมา casting ไงชวนเธอมา
ก็มีเพื่อนชวนมาค่ะ ก็แรก ๆก็มาทีแรกก็หนังพี่เพชรดีใจอุ้ยแล้วน่าลองจะไป cast ดูเนาะอะไรอย่างงี้ก็มาค่ะ ก็พอมาถึงอุ้ยมีโยชิมาด้วยโอ้ยรู้จักค่ะ ก็เหมือนรู้จัก
เขาเป็นดัง
ในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คือเน็ตไอดอล
ใช่ค่ะ ก็
พี่ถามหน่อยสิอนาคตทางการแสดงอยากจะเป็นยังไง
ก็อยากมีงานเยอะๆเนาะ
หรือว่า
ฝากตัวกับพ่อกล้องไว้
อยากมีชื่อเสียงขอให้หนูเจริญรุ่งเรืองนะลูกนะ
อย่าใส่แว่นเหมือนกันนะจะเป็นคู่แฝด
แล้วโยชิมาได้ยังไง
ก็มีพี่โมเดลลิ่งค่ะติดต่อมาว่าลองไป cast ดูเป็นบทกระเทยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยลองมาใช่ แล้วก็มาพบกับเพื่อนๆเยอะแยะ
ถอดก่อนไหม ไม่ได้ตอบนะ
ค่ะก็มาเจอแล้วก็ได้รับบทลองเล่นเป็นแบบว่ามันเมาส์มอยกับเพื่อนสาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แล้วก็ผ่านเข้ารอบแล้วก็มาเจอกับซันนี่แล้วก็หลาย ๆ เพื่อนหลาย ๆ คนค่ะเพราะว่ากระเทยมา casting เยอะมากแล้วก็ต้องคัดแล้วก็เข้ารอบไปอีก แล้วเราก็มีการพูดคุยระหว่างเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วจากนี้ไปอนาคตอยากอยู่ในวงการบันเทิงไหม
อยากค่ะอยากมากๆใช่
อยากเป็นนางแบบ ใช่ไหมรู้เลยเลยอนาคตพี่หมวยพี่อยากเป็นนางแบบเหมือนกันพอดีพี่ตกตึกมาหน่อยขาสั้น <laughs> ร้านหนูและจ้าซันนี่
ก็แรก ๆ มีรุ่นพี่พามาค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามา cast เป็นหนังของพี่เพชรอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเขาไม่ได้บอกรายละเอียดค่ะ แต่เขาแค่บอกว่ามา cast เป็นบทสาวเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย พอแรกๆมา cast ปุ๊บพอ cast เสร็จอ่ะ คนที่เขาให้เรา cast นะเขาก็บอกว่าอ๋อหนังเรื่องนี้เป็นของพี่เพชรค่ะเนี่ยพอรู้เป็นของพี่เพชรก็ดีใจค่ะ เพราะว่าหนึ่งเขาก็ทำหนังมาโด่งดังมาหลายเรื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยอยากเล่นอะไรอย่างงี้ แล้ว พอ cast ไปได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแรกๆหนูก็คิดว่าหนูจะไม่ติด แต่สุดท้ายมาก็ติดในรอบสองเข้ามา
นี่เพื่อนรู้ไหมเป็นดาราเนี่ยเพื่อนรู้ยังไม่เล่นหนัง
รู้หมดแล้วค่ะ
ไปพูดเองเหรอ
เปล่าค่ะหนูลง Facebook โซเชียลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เห็น
เดี๋ยวนี้เขามีโซเชียลไงเขาลงเขาก็เห็นกันหมดแล้ว
อ่ะ
เมื่อกี้บททดสอบนึกไม่ออกไงว่าจะทำอะไรดีนึกออกแหละให้น้องโยชิเขาเป็นอันธพาลได้ไหม
ค่ะ เออ
ดีไหมเมื่อกี้นี้เราให้ผู้ชายลองเล่นเป็นแต๋วๆแล้วไง
เออนาเขาจะเป็นนางแบบแล้วก็ต้องเล่นเป็นนักแสดง acting ด้วย
ฉากแบบ วีนฉากวีน
เออเป็นผู้ชายวีน
ผู้ชาย
เฮ้ยเร็วๆสิเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวให้พี่ก้องเล่นเป็นเจ้าถิ่นได้ไหม
เออ
แล้วเขามาหาเรื่องได้ไหม
นั่งกินเหล้าอยู่ นั่งดื่มไวน์อยู่
เฮ้ยโยชิ มานี่สิ มารายงานตัวดิว่าไง
ไม่ออกไม่ออก
ไม่จริงๆเราต้องเป็นอันธพาลต้องแบบหาเรื่องหรือเปล่า
อันธพลต้องอย่าใส่อกนะลูก
นี่
เฮ้ย
นี่ มีการจัดจมูกด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะอ่ะดูซันนี่บ้างดีกว่า
อ่ะ
ให้เป็นอันธพาล
พี่เป็นเจ้าพ่อเนี่ยเป็นลูกน้องเขามาหาเรื่องเนี่ยเขามาหาเรื่องลูกพี่
ยังไงนะคะ
ซันนี่เป็นหนุ่มรักษาสุขภาพดีกว่า
โอเคอ่ะ
ลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืนเลย แอปหน่อย
แป๊บนึงค่ะ ก็ นะครับผมเป็นคนรักษาสุขภาพนะครับเป็นคนที่ชอบรักษาสุขภาพตัวเอง ชอบมากครับ
เก่งมากอ่ะมากกี้เป็นอะไรดี
เป็นหนุ่มเจ้าชู้ดีไหม ชอบหลีสาวไปทั่ว ใครจะได้เป็นสาวแล้วทีนี้
เดี๋ยวพวกเล่นเองมา
ว่าไงครับน้องสาว
ขนลุก
วันนี้เดินกลับบ้านคนเดียวเหรอครับ
อุ้ยตายแล้วคนเดียวค่ะพี่
เดี๋ยวพี่ไปส่งไหมครับน้อง
อุ้ยทำไมพี่ขนตายาวจังเลย
แข็งไว้แข็งไว้แข็งไว้
เดินคนเดียวไม่เหงาแล้วครับ
โอ้โห ปากคุณพี่เหมือนกันจับเลยค่ะตาสีแดงเชียว อ่ะปรบมือให้สามสาวเลยค่ะ อ่ะ เห็นทุกคนแล้วรู้แล้วแม่แซมเป็นไงบ้าง
ครับผม
ช่วงหน้าค่ะคุณแตงคะ
ยังพูดคุยกับพวกเขาอยู่
แน่นอนค่ะจะเจาะลึกหลายเรื่องใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ งั้นพักกันสักครู่ครับ
สักครู่ครับ